อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2565 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:30 น.หรือ 5 โมงครึ่งนะครับเอาวันนี้ก็ นำเสนอภาพรวมทั้งหมดของร้านชวนชมบังโตนะครับ เพราะว่า ลงขายไม้ไปมันก็ ลูกค้าก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ทยอยสั่งมาตอนนี้ขายไม้เหมาเยอะเพราะจะลงลายต้นก็จะลงลายต้นตอนเช้าดีกว่าเพราะตอนบ่ายลงลายต้นแดดมันส่องตามาก แล้วก็มันเหมือนมันฉุกละหุกอ่ะพอลายจะลงลายต้นก็คือลงตอนเช้าทีเดียวเนาะแล้วลูกค้าก็เลือกได้ทั้งวันดีกว่า อ่ะอันนี้มาต้นนี้สีขาว สีขาวตัวนี้สวยมากเป็นไม้แฝดเด้อเป็นไม้แฝดนะ อยู่ในกระถาง16 นิ้ว อยู่ในกระถาง16 นิ้วแฝดอย่างนี้เลยนะรัดแน่นๆนะครับอยู่ในกระถาง16 นิ้วก็ขาย800ขอค่าส่ง100นะอันนี้ส่งทั้งกระถางนะส่งทั้งกระถางอย่างนี้ขอค่าส่ง100เลยนะครับนี่ขอขาย800ขอค่าส่ง100สวยสวยมากสวยมากขาวต้นนี้นะครับขาย800ขอค่าส่ง100นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ต้นนี้ นะครับต้นนี้สวยๆเลย ต้นนี้สวยๆเลยมี3สีนี่ มีละคองทองตัวนี้ นี่มีชมพูตัวนี้สวยมากสวยมากเลยอย่างนี้สวยมากเลยนะครับแล้วก็มีนี่เหลืองราชันนะครับนี่ก็800เหมือนอ๋อวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เนาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โปรส่งฟรีนะครับโปรส่งฟรี นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะโปรส่งฟรีใครจะเอาตอนนี้วันนี้โปรส่งฟรีนะครับนี่800 800นี่ส่งฟรี บางโตลืมไป800ส่งฟรีนี่ สั่งแล้วโอนตังเลยเดี๋ยวทยอยส่งให้เลยนะครับนี่800ส่งฟรีนี่ก็3สีใหญ่ๆสวยๆนี่โอ้ยไม้ทำรากแล้วนะไม้ทำรากแล้วนี่มี popper ให้ด้วยคุ้ม อันนี้บางโตบอกเลยคุ้มมากนะครับนี่800ส่งฟรี อันนี้ก็เหมือนกันสีชมพูตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสีขาวนะยังไม่บานนะครับนี่ กระถางสวยๆกระถางพลาสติกนะอย่างดีนะ อันนี้ใบละ65 บาทนะกระถางเนี่ยนะครับนี่ โรย popper ให้เรียบร้อย ที่ส่งทั้งกระถางเนี่ยเครื่องปลูกนี่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับดินก็ดินอย่างดีทำอย่างดีดินใหม่นะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยโรย popper นะครับไปถึงลูกค้าไม่ต้องทำอะไรโชว์เลยปุ๋ยก็ไม่ต้องให้เพราะให้ไปแล้วไม้สมบูรณ์นะครับนี่800ส่งฟรีแคปหน้าจอได้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่800ส่งฟรีโอ้ต้นนี้รากสวยมาก เนี่ยต้นนี้รากสวยมากเนี่ยตัวนี้ดอกนี้สวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย800ส่งฟรีเลยนะเนี่ยไปทั้งกระถางเลยส่งทั้งกระถางไปใส่ตะกร้าไปเลยนี่สีขาวตัวนี้เริ่มโรยแล้วสีขาวมันจะมีข้อด้อยอยู่อย่างนึงพอแดดแรงมากๆแล้วมันชอบ ใบขอบดอกเนี่ย ขอบดอกมันจะไหม้นะครับมันบางสีมันไม่จัดสีมันไม่หนาไง นี่800ส่งฟรีโอ้ต้นนี้อ้วนเลยอ่ะ เนี่ย800ส่งฟรีสวยๆเลยไปทั้งกระถางเลยไปทั้งกระถางเลยข้างหลังก็ด้วย800ส่งฟรีนะ800ส่งฟรีข้างบนก็ด้วยใครชอบแบบกระทัดรัดแต่โขดใหญ่ๆแต่กระถางอันนี้มันใบมันเล็ก กระถางใบนี้ใบละ40นะครับเป็นแนวบอนไซแนวบอนไซเนี่ย นะครับก็แคปมาแล้วกันอันนี้มันจะดูเล็กหน่อยแต่ว่ามันกระทัดรัดมันสวยมันสวยนี่ก็800ส่งฟรีอันนี้ก็เหมือนกันต้นสวยนี่อันนี้เป็นแนวบอนไซคือไม้เล็กกระทัดรัดไปเลี้ยงหน้าคอนโดไปเลี้ยงในคอนโดตรงอะไรอะระเบียงอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้ที่จำกัดก็คือกระถางไม่ต้องใหญ่คืออย่างนี้แหละ นะครับ800ส่งฟรีทุกต้นให้ปุ๋ยไปสมบูรณ์แบบแล้วนะไม่ต้องเติมอะไรแล้วรดน้ำอย่างเดียวนี่ เป็นไงสวยมากแดงอุดมทรัพย์เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่แดงอุดมทรัพย์นะเนี่ย มันไม่ใช่แดงนี้แดงนี้ อะไรอ่ะชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นดอกสองชั้นมันเป็นดอกสองชั้นที่เป็นอุดมทรัพย์ซ้อนสองอ่ะเนี่ย นี่ก็800ส่งฟรี นะครับนี่ก็800ส่งฟรีนี่สวยมาก สองสี นี่800ส่งฟรีนี่ชมพูตัวใหม่นี่อันนี้สีเดียว นี่800ส่งฟรีสวยๆไม้สวยๆลูกค้าบางโตบอกเลยว่าสวยจริงสมบูรณ์จริงดีจริงนะครับแล้วก็ ไซส์กระถาง8นิ้ว5ต้น500ส่งฟรีอันนี้ลูกค้าเลือกไปหมดแล้วลูกค้าวันนี้มาเลือกอยู่ในโรงเรือน เดี๋ยวพาไปดูในโรงเรือนพาไปดูในโรงเรือนเพราะว่าหน้าร้านนี่ลูกค้ามาถึงก็หยิบขึ้นรถหยิบขึ้นรถเลยนะครับวันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆครับตอนนี้ร้านชวนชมบางโตก็เริ่มมีลูกค้ารู้จักมักจี่มากขึ้นนะครับก็ ใครสนใจชวนชมสวยๆโป้ยเซียนสวยๆอีกไม่เกินเดือนนะครับอีกไม่เกินเดือนจะมีแคคตัสสวยๆนะครับแคคตัสสวยๆจะขึ้นบนนู้นแล้วนะครับจะเลี้ยงบนฟ้ากันเลยเลี้ยงบนฟ้ากันเลยนะครับเดี๋ยวทำโรงเรือนขึ้นบนฟ้าเพราะว่าได้แสงได้อะไรแล้วก็ใช้พื้นที่ให้คุ้ม ก็ใครจะมาร้านชวนชมบางโตก็เนี่ยวิ่งเลียบด่วนมาเลยครับเลียบด่วน ทุ่งคุไปพระรามทุ่งคุไปเทียนทะเลเนี่ยเลียบด่วนตรงเนี้ย ตมที่257 258 259มาจากสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศทุ่งคุก็ มันต้องเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายเขาไม่ให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรือว่าเข้าซอย76ก็ได้เข้าซอย72ก็ได้ประชาอุทิศนะ เข้าซอย76เข้าซอย72ก็ได้แล้วออกมาก็ออกมาจากทางนั้นก็เลี้ยวขวา วิ่งเลยปั๊มน้ำมันปตท.มา เลยปั๊มน้ำมันซัสโก้มาเลยสามแยกที่เข้าพุทธบูชา36มานะครับแล้วก็เลยเต้นรถคุณต้นพาฝันแล้วก็นี่ตรงเนี้ยที่มาขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยเลยมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับร้านบางโตจะอยู่ขวามือเนี่ยสวยๆเลย นะครับแล้วใครมาจากบางขุนเทียนชายทะเลเขาเรียกอะไรอ่ะเส้นบางขุนเทียนชายทะเลใช่ไหมอันนี้เทียนทะเลเขาเรียกถนนเทียนทะเล เทียนทะเลนะครับพอถึงเลียบทางด่วนก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ววิ่งตรงมาเลยโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีมากิโลนึงข้ามสะพานคลองบางมดเนี่ยน่ะเห็นนั่นคือสะพานคลองบางมดลงสะพานมาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยเด้อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เอียงเอียงชิดซ้ายเลยเพราะว่าถนนมันเป็นเนี่ยมันเป็นโค้งถนนเห็นไหมมันเป็นโค้งเขาเรียกอะไรมันเป็นท้องช้าง ส่วนใหญ่พอเนี่ยมอเตอร์ไซค์ลงมาเนี่ยเห็นไหม เขาจะบิดเลยเพราะนั้นเนี่ยเขาจะบิดเลยแล้วมันเป็นแบบบิดเร็วอ่ะเนี่ยเขาจะลงมาเขาจะบิดกันมาเร็วเลยอย่างเงี้ย ท่านที่เอารถมาถึงตรงเนี้ยใช้ความระมัดระวังหน่อยก็คือเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ไกลๆเลยเปิดไฟไกลๆแล้วก็ชิดซ้ายมาเลยนะชิดซ้ายก็เลยร้านเฟอร์นิเจอร์มา อยู่ใกล้ๆกับเต็นท์รถพี่โอเนี่ยมีใต้ป้ายตลอใหญ่ๆเนี่ยเลี้ยวเข้าร้านชวนชมบังโตเนี่ยสวยๆเลย นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ครับใกล้ๆไม่ไกลนะครับนี่นะครับหน้าร้านก็จะมีนี่ โพด่าง นี่เป็นไงโพด่างของบังโตนี่หรือโพเจ็ดสีนี่ แดงอย่างนี้เลยนะนี่โพเจ็ดสีของบังโตนี่เจ็ดสีล้วนๆ นี่ใครจะเอาต้นเล็กไปนี่ก็ ตอนมาจากต้นใหญ่แหละเนี่ยต้นเล็กเยอะแยะเลยเนี่ยขายต้นละ500เนี่ยส่งทั้งกระถางเนี่ยใครจะเอาไปเลย นะครับเนี่ยไม้ไซส์ปี๊บก็เพียบเลยของคุณจิน ของคุณจิน ของคุณจินนี่ก็ ของคุณจินนี่เดี๋ยววันนี้ถอนเนาะเดี๋ยววันนี้ถอนให้ลงแล้วคุณจินบอกว่าหาเอานี่หาอะไรนะ นี่มีต้นนี้โขดใหญ่แต่กิ่งมันสั้นเนี่ยเป็นไอ้นี่นะ นี่แสงจันทร์เนี่ยขวดใหญ่ปี๊บหนึ่งแต่กิ่งมันสั้น เดี๋ยวมันมีต้นอื่นอีกไหมอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะมันมีแต่ต้นนั้นนะครับเดี๋ยวดูไปให้ นะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับไซส์ปี๊บนี่สวยมากเนี่ยนี่เนี่ยของคุณจินเนี่ยเหลืองตัวนี้เห็นป่ะนี่โขดใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหม โขดใหญ่ๆสวยมากนะครับเนี่ยใครจะเอาไม้โขดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวบางโตคัดให้อีกนะครับคัดให้อีกตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มีเยอะเนี่ยใครจะรับไม้ไซส์6 นิ้วเป็นไงหมดไหม ดีละใครจะรับไม้ไซส์6 นิ้วเนี่ย6 นิ้วสวย6 นิ้วสวยมากเลยนะครับเนี่ย60 ต้น600นะครับขอค่าส่ง80 50 ต้น 3,000 50 ต้นนะ50 ต้น 3,000นะครับขอค่าส่งก็400แถม5 ต้นนะ100 ต้น 6,000 100 ต้นขอ 6,000 ขอค่าส่งก็700แถม10 ต้น สวยๆเลยนะครับไม้พร้อมมากต้นใหญ่ๆเอาไปใส่กระถาง8 นิ้วได้เลยเอาไปขึ้น8 นิ้วได้เลยคุ้มกว่า นะครับเอาไปขึ้น8 นิ้วขายดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็โปรเซสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ นี่จะกลับหรือว่าจะทำงานมาเอานี่
เอาต้นไม้ค่ะ
แล้วก็ไม้ไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับเนี่ย11 นิ้ว ต้นละ300ต้นละ300ขอค่าส่งกระถางละ50นะครับ กระถางละ300นะครับขอค่าส่งกระถางละ50ส่งทั้งกระถางเด้ออันนี้ส่งทั้งกระถางนะนี่มาลัยมงคลสวยมากเลย ครับ300เอง300เองขอค่าส่งกระถางละ50เนี่ย นะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ ไม้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งดอกทางใบไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้สารเคมีสารจับใบจับดอกไม่ใช้ทั้งสิ้นเราจะใช้แค่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ทางการเกษตรเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับแสงนะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยเพราะว่าเราต้องการให้มีแมลงมีนกมีอะไรเข้ามาเพื่อผสมเกสรผสมอะไรเพราะว่าเราต้องการให้มันติดดอกติดฝักติดอะไรมีเม็ดนะครับให้มันได้ นะครับก็จะ <coughs> อันนี้ของคุณ อะไรปุ๊กกี้ใช่ไหมต้นนี้ของคุณปุ๊กกี้ต้นนี้หรือต้นนี้ผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูในรูปนะครับ ก็ใครสนใจทักทายมา แล้วก็ เดี๋ยวไม้ ไซส์กระถางครึ่งปี๊บนี้เดี๋ยวค่อยลงเนาะเนี่ยเดี๋ยวค่อยลงไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บก็
ให้ผมทำงานต่อเลยป่ะ
ไม่อันนี้เขาจะยังไงอ่ะ จะกลับบ้านใช่ไหม
ฮะ ไม่เป็นไรมาต้นไม้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> มีถอนอะไรปะล่ะวันเนี้ย
วันนี้มีถอนแค่2เจ้า
อ๋อ
ไอ้บิ๊กไม่มา
ไม่
ก็เดี๋ยวรวมพรุ่งนี้ทีเดียวพรุ่งนี้ทำงานปกติใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่พี่ผมมาทำปกติ
โอ้วันนี้ขายดีขนาดนั้นเลย
เหลืออยู่ไม่กี่ต้นเอง
เดี๋ยวบังลงคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวบังลงคลิปแป๊บนึง
ครับ ผมเลือกต้นไม้ก่อน
ครับนี่ก็คุณกบตอนนี้ก็ ให้ออกไปขายของวันนี้ขายดีมากชื่นใจกันใหญ่สองคน สามีภรรยาเนี่ยเห็นเขาทำมาหากินกันแล้วมันแบบขายดีเขาก็หน้ายิ้มหน้าชื่นตาบานบางโตมีความสุขเนี่ยก็คือทำงานที่ร้านแล้วก็เอาต้นไม้ออกไปขายตามริมถนนนี่เขาขายริมถนนนะ ก็เนี่ยนี่คือเรื่องจริงครับเนี่ยก็มาคัดไม้กันเนี่ยเป็นคนช่วยงานอยู่ในร้านแหละช่วยงานอยู่ในร้านแล้วก็เนี่ย ก็ ผันตัวเองออกไปค้าขายบางโตถึงบอกว่าซื้อต้นไม้บางโตไปขายเหอะไม้บางโตมันสวยไม้บางโตมันสมบูรณ์นะครับเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเอาไปถึงขึ้นรถแล้วขายเลยนะครับเพราะว่าไม้มันสมบูรณ์แล้วไม้มันสมบูรณ์แล้วไปถึงลูกค้าลูกค้าติดใจเพราะว่าเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยแล้วไม้ก็ไม่โทรมนะครับเนี่ย อ่ะมาต่อนะครับเนี่ยไซส์กระถาง11นิ้วก็ต้นละ400ขอค่าส่ง60นะ5ต้น6ต้นนี่6ต้นขอ 1,500 ตอนนี้โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะตอนนี้โปรโมชั่นส่งฟรีศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีเนี่ยบางโตทำไว้6ชุดเอ้ย4ชุดบางโตทำไว้4ชุดเนี่ยสวยๆเลย แต่ใครให้จัดยังไงก็จัดได้อีกนะเนี่ย บางโตทำไว้4ชุดเนี่ยดูคลิปเมื่อตอนกลางวันเลยบางโตทำไว้สวยๆต้นใหญ่ๆนะครับก็ไว้ให้ลูกค้าแบบขี้เกียจมานั่งเลือกหรือว่าจะได้เห็นว่าประมาณนี้นะครับเพราะบางคนนี่ก็อยากจะแบบขอดูอะไรหน่อยก็เนี่ยประมาณนี้หรือใครที่ต้องการให้เลือกเป็นโทนชมพูโทนแดงโทนอะไรได้หมดนะครับหรือใครที่บอกว่าเอ้ยเอาคะสีเลยเพราะว่ามันยังไงมันก็คะสีอยู่แล้วนะครับก็ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นไม้มันสวยไม้มันใหญ่เนี่ยดูไม้ไซส์ครึ่งปี๊บดิเป็นไง เนี่ย ดอก เมื่อวันอะไรวันอังคารดอกแทงตูมใช่ไหมวันนี้วันศุกร์ดอกบานแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มขายแล้วนะครับเนี่ยสวยจริงอะไรจริงงามจริงนะครับไม่ได้ขี้โม้ไม่ได้อะไรคือไม่ใช่แบบ มีรูปต้นเดียวพอถึงเวลาส่งให้ลูกค้าก็เป็นต้นอื่นเป็นอะไรไม่ใช่ของมังโตนี่คือต้นไหนต้นนั้นแบบไหนแบบนั้นแล้วไม้ทุกต้นติดดอกแล้วถึงจะตุมๆแต่สมบูรณ์เดี๋ยวก็ไปแทงดอกที่ลูกค้าไปดอกตูมดีกว่าไปดอกบานนะเพราะไปดอกบานเนี่ยมันโรยใช่ไหมไปดอกตูมนี่ไปบานที่ท่านลูกค้าเนี่ยแล้วไม้โขดใหญ่ๆไม้สวยไม้อ้วนแล้วไม้สมบูรณ์ไม่ได้แบบเพิ่งเสียบได้แล้วก็ขายยังไม่เห็นอะไรเลยเพิ่งมีกิ่งอยู่นิดนึงแล้วก็ขายไม่ใช่ของมังโตนี่ขึ้นเต็มอย่างนี้แล้วนะเนี่ยเต็มอย่างนี้แล้วนะเนี่ยดูเลยกิ่งก้านสมบูรณ์อ่ะบางโตต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์ก่อนถึงจะขายไปถึงท่านลูกค้าคือลูกค้าทำอะไรไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม้มันสวยเนี่ยดูดิ ขึ้นกระถาง2ปี๊บเนี่ยไม่มีสลดเลยนะนี่แทงใบแทงดอกมาเยอะแยะอย่างนี้เลย นะครับไม้ทุกต้นบางโตรับประกันถึงความสวยความสมบูรณ์ความอดทนนะครับเพราะบางโตเลี้ยงเซ็ตไปเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นโป้ยเซียนไม่ว่าจะเป็นชวนชมนะครับบางโตและทีมงานจะเซ็ตไม้ไปจนเรียบร้อย เลยนะเซ็ตทุกอย่างทั้งปุ๋ยทั้งเรื่องอะไรไปถึงถ้าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรมากใช้กาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวลงปลูกอีก 3-4 เดือนค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเหนืออื่นใดก็คือให้ฮอร์โมนเร่งรากบ่อยหน่อยทุก3วันให้ทีขี้เกียจก็ทุกสัปดาห์ให้ทีไม้จะสวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยแพงใช้ฮอร์โมนเร่งรากเป็นหลักนะครับทุก 3-4 วันลดฮอร์โมนเร่งรากทีหนึ่งทุกสัปดาห์ลดฮอร์โมนเร่งรากทีหนึ่งถ้าแบบขี้เกียจก็ทุกสัปดาห์ลดฮอร์โมนเร่งรากทีหนึ่งแล้วไม้จะสวยสมบูรณ์อย่างนี้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกนะครับใช้ปุ๋ยชีวภาพแล้วไม้จะสวยนานสวยดีสวยทน เพราะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์เพราะว่าพออย่างปุ๋ยเคมีเนี่ยพอปุ๋ยหมดเนี่ยไม้จะโทรมเพราะว่ามันเหมือนมันกระตุ้นตลอดเวลาแต่ว่าปุ๋ยคอกไม่ใช่ปุ๋ยคอกก็เหมือนเราเนี่ยเรากินของดีๆแต่ปุ๋ยเคมีก็เหมือนเรากินยาโดบอะ โดบยาบ่อยๆร่างกายก็พังแต่ว่าปุ๋ยคอกนี่เหมือนเรากินแต่ของดีๆอะ ต่อให้เราไม่ได้กินยาโดบเรากินแต่ของดีๆร่างกายมันก็จะแข็งแรงจากข้างในเพราะนั้นไม้บางโตเนี่ยไม่ได้ใช้ยาโดบใช้แค่กินของดีๆแล้วมันก็จะแข็งแรงจากข้างในไม้มันจะสวยจากข้างในเน่ายาก ทนถึงรากจะเสียอะไรจะเสียเห็นขนาดไม้บางโตที่เป็นไม้ตำหนิยังสวยเลย งามเลยนะครับนี่ดูใครชอบชฎาเพชรต้นนี้ทักมาได้เลยนะ โอ้โหรากนี่เต็มกระถาง80อ่ะนี่คือกระถาง80นะรากเต็มกระถาง80กิ่งก้านมันกระชับ มันเป็นธรรมชาติของชฎาเพชร มันเป็นทรงนี้เลยนะครับมันจะมีส่วนผสมของอาราบิคัมอยู่ด้วยยักษ์อยู่ด้วยมันก็เลยจะถังๆหน่อยแต่กิ่งก้านมันเป็นโซโคตานัมมันก็จะกระชับกระชับหน่อย นี่เพชรบ้านนานะครับเพชรบ้านนานะครับเนี่ย มันจะบอกว่ามันบ้านนาแท้ไม่แท้วะเนี่ย ไม่กล้องไม่กล้องไม่ ยอมซูมให้นะครับก็ไม้สวยๆเยอะนี่ไม้แฟนซีนี่4ต้น500 4ต้น500ส่งฟรีมีชุดที่4ต้น500นะกิ่งละสีเลยนะเล็กๆนี่มีชุดที่4ชุดที่7ชุดที่8 4 6 7 8นะครับเนี่ยยังอยู่นะนี่ให้ดอกจัดๆเลยเนี่ย4ต้น500เป็นไม้แฟนซีก็สวย นะครับ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม้ไซส์11นิ้วใช้ได้ไม้สวย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ เริ่มทำแล้วครับเริ่มทำแล้ว นะครับก็ทำกันตกแบบกันเดี๋ยวจะเผื่อลูกค้าจะเดินไปขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีโครงสร้างมีอะไรก็เริ่มทำเรียบร้อยนะครับเริ่มทำเรียบร้อยนี่ก็ไม้คัด ชฎาเพชรก็ยังมีนะชฎาเพชรนะครับเดี๋ยวบางตัวจะเอาลงกระถาง11นิ้วแล้วนะก็ใครจะต้องการไม้สายเก่าๆไม้ เดิมๆไม้ที่ ทรวดทรงองค์เอวที่สวยๆนะครับก็ทักมามีชฎาเพชรกับเพชรหน้าวังนั่นนะครับอยู่ในนั้นเดี๋ยวจะไปลงกระถาง11แล้วนี่ชฎาเพชรก็จะได้ทรงอย่างนี้พอโตไปมันจะประมาณนี้หน้าวังก็จะโตไปก็ประมาณนู้น นะนู้น เนี่ยนู้นนะครับเนี่ย นี่เนี่ยหน้าวังโตไปก็จะประมาณนี้นะนี่ นี่ก็สวยๆชฎาเพชรก็ทรงอย่างนั้น อ่ะใครสนใจอันนี้อะไรนะแสงทองแสงทอง ในกระถาง2 ปี๊บนะต้นนี้ขอ1,000นะครับต้นนี้ขอ1,000เล็กหน่อย นะครับอันนี้ขอ1,500อันนี้ใหญ่อันนี้สีเดียวนะชมพูแดงชมพูอมบานเย็นเนี่ยอันนี้ขอ1,500อันนี้ใหญ่เนี่ยต้นเนี้ย บางโตนำเสนอมาหลายรอบแล้วไม่มีใครซื้อเนี่ย อะไรนะเนี่ยแสงจันทร์กับเนี่ย แสงจันทร์กับแสงทองเนี่ยนี่แสงจันทร์กับแสงทองนะบางโตทำคู่กันเลยนะนี่สีกลางวันนี่สีกลางคืนแสงจันทร์กับแสงทองเนี่ยต้นนี้ขอ1,000เนี่ย โคตรใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยแสงจันทร์กับแสงทองเนี่ยขอ1,000เนี่ยขอ1,000ใครต้องการทักมานะครับทักมานะครับแล้วก็มีโอ้ยมีไม้ใหญ่เยอะอันนี้ก็สวย นี่ อันนี้ก็สวยนี่ อันนี้ขอ 1,500อันนี้ใหญ่อันนี้ขอ1,500อันนี้ก็ขอ1,500อันนี้ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่บึ้มเลยเต็มละเต็มกระถาง2 ปี๊บแล้วนี่ใหญ่บึ้มเลยหน้าโหนกด้วยแสงจันทร์กับตัวแดงนะครับแดงทรัพย์เศรษฐีนี่ นี่ขอ1,500นะครับใหญ่อันนู้นก็ขอ1,500ใหญ่อันนี้ขอ1,500ครับมีอะไรนะ แดงอุดมทรัพย์ ดอกมาแล้วแต่กิ่งมันยังสั้นอยู่นะครับกิ่งมันยังสั้นอยู่นี่ใหญ่มากเต็มกระถาง2 ปี๊บนะใหญ่มากนะครับ ไม้ใหญ่ไม้สวยเยอะนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ เป็นไง นี่ดอกมาแล้วนะครับนี่ สวยไหมนี่4 ปี๊บนะกระถาง4 ปี๊บนี่ สวยๆใหญ่ๆใครจะเอาบางโตขอ5,000เนี่ยดอกมาแล้ว ไม้กระถาง4 ปี๊บนะบอกก่อนเดี๋ยวบอกว่าโอ๊ยบางโตขายแพงจังไม้กระถาง4 ปี๊บไม่ใช่2 ปี๊บนะครับนี่ไม้ใต้กระถาง4 ปี๊บกิ่งหน้านี่เป็นสีกิ่งของตอนะยังไม่ติดนี่ สวยๆใหญ่ๆเลยมีไม้ในกระถาง4 ปี๊บดูดิเต็มกระถางขนาดนี้ เต็มแล้วนะกระถาง4 ปี๊บต้นใหญ่มากนี่ขอ5,000ขอ5,000เนี่ย สวยๆเลยขอค่าส่ง200พอ นี่อันนี้แดงนี่ตัวนี้สวยไหมนี่โอ้โหจะบอกเลยกระถาง6 ปี๊บอันนี้6 ปี๊บใช่ไหมกระถาง6 ปี๊บอันนี้กระถางบัว6 ปี๊บนี่ขอ7,000อันนี้ขอ13,000นะครับนี่ สวยไหมสวยมากนี่อันนี้คุณ อะไรนะ คุณนุ้ยนะครับนี่ที่อยู่ระยอง รับแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะส่งพรุ่งนี้นะนี่เดี๋ยวถอนส่งพรุ่งนี้แล้วนี่ชมพูบานเย็นตัวนี้สวยมาก นี่ก็ขอ1,500ขอค่าส่ง100เนี่ย นี่ขอ1,500อันนี้รับแล้วแม่ รับแล้วก็ยังอุตส่าห์ลงเนี่ยนี่ม่วงดำตอญี่ปุ่น <laughs> นี่1,500ค่าส่ง100นี่ม่วงดำตอญี่ปุ่นสวยมากนุ่นก็สวย ขอ1,500เองเนี่ย1,500โอ้ยคุ้มเนี่ยดูดิชมพูผีเสื้อโอ้ย ดู ใหญ่ขนาดไหนดูนะครับก็ไม้สวยๆใหญ่ๆเยอะนะครับไม้สวยๆใหญ่ๆเยอะรับประกันไม้ทุกต้นนี่สมบูรณ์ นี่ เป็นไงนี่ ด่างหินอ่อนนี่ลีลาด้วยเป็นตอลีลาด้วยนะครับมันไม่มีกระถางลีลามันไม่มีกระถางบอนไซไซส์ใหญ่ ก็เลยเอามาอยู่กระถาง2 ปี๊บนี่แหละนะครับแล้วค่อยเลี้ยงเอา นะครับนี่ขอ 1,500 ขอค่าส่ง100โอ้สวยๆใหญ่ๆนะครับคุ้ม บอกอย่างเดียวละคุ้มนะครับนี่ดูบางโตจะพามาให้ดูต้นนี้เนี่ย ดูสิเนี่ยบางโตไม่ได้ลงกี่วันบางโตไม่ได้ลงวันจันทร์ตั้งแต่วันจันทร์มาเพิ่งมาลงวันศุกร์เนี่ย นี่ม่วง นี่ไม่มีปุ๋ยเคมีนะปุ๋ยช่องามปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขึ้นกระถางนี้ไม่มีปุ๋ยที่บางโตผสมเองด้วยไม่มีปุ๋ยเคมีนะอันเนี้ย มีแค่เฉพาะกระถางเล็กเพราะกระถางใหญ่ไม่ใช้แล้วไม้ก็จะสวยงามอย่างนี้นี่ม่วงลูกไม้ เป็นไง ให้ดอกแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ขี้โม้นะนี่คือผลผลิตที่บางโตทำใช้ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียวนะครับ เนี่ยดูแล้วก็แดงตัวนี้เนี่ยดูเด็ดบานๆซะจนเนี่ยกลีบดอกแตกเลยมันใหญ่มาก ดอกมันใหญ่นี่ดูดิเบ่งขนาดนี้เนี่ยสวยไหม เนี่ย สวยมากเอ้าไม่กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว ครับกล้องอันนี้ก็ดีมั่งไม่ดีบ้างก็ขออภัยมันไม่ค่อยโฟกัส นะครับมันบางทีมันไม่ทันอ่ะมันปรับโฟกัสไม่ทันเพราะบางตัวยกเข้ายกออกบ่อย เห็นไหมแล้วก็ม่วงลูกไม้ตัวนี้ อันนี้ไม่มีชื่อนะ อันนี้ไม่มีชื่อใครจะไปใส่ชื่ออะไรต้นแม่มันอยู่ที่บ้านข้างใน เนี่ยขอ 2,000 ใหญ่ขนาดเนี้ยเต็ม2ปี๊บสวยมากสวยมาก เนี่ย ก็ที่เคยขายเอาต้นนี้นะ3ต้นนี้ขอ 2,000 เท่าไหร่นะ มันเท่าไหร่นะ 3,500 ใช่ไหม700 1,500ใช่ถูกละ นะครับเนี่ยอันเนี้ยขอ 2,000 ไป สวยมากสวยมากใหญ่สวย โอ้ยงดงามมากเลยนะครับเนี่ยดู สวยใหญ่มาก ดอกสวยๆเนี่ยขอ 2,000 ขอค่าส่ง100อันนี้ก็เป็น อะไรนะราชินีพันดอกกิ่งตอนสายกรมธานไม้เอ็นชายเอ็นขวา นะครับเนี่ยดูราก ไม้สวยสมบูรณ์ครับทุกต้นไม่เคยไม่ใช้สารเคมีนะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะใช้แต่ปุ๋ยคอกนะครับถามว่ามันได้ทำไมมันได้ถึงขนาดนี้ทำไมมันสวย ก็นี่ไงความสวยที่จริงๆไงความสวยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบไม่ได้ใช้ฮอร์โมนจับใบจับดอกเขาเรียกอะไรสารจับใบจับดอกนะครับไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับทุกอย่างมันจะมีห่วงโซ่อาหารของมันและทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบครรลองธรรมชาตินะครับหน้านี้หน้าฝนก็จะมีทั้งใบทั้งดอก ลองหน้าหนาวชนหน้าร้อนจะมีดอกเต็มต้นอย่างอันต้นนี้ก็เคยให้มาแล้วเนาะนะครับก็ดอกจะออกอย่างนี้ทั้งปีมีมากมีน้อยต้องมีดอกเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ผสมรวมกับปุ๋ยช่องงามนะครับปุ๋ยเร่งดอกช่องงามที่เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับมันก็จะมีทั้งดอกทั้งใบแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้ให้ดอกเต็มต้นอย่างเดียวมันจะมีใบด้วยคือเหมือนได้กินของดีๆแล้วไม้ก็สมบูรณ์เพราะว่าได้กินของดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับนี่สีม่วงนี่สวยมาก